มื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สนามกีฬาโรงเรียนมัธยมวานิวาส อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครพลตรียงยุทธ ขันทวีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า มอบหมาย ให้พันเอกภูเบศวร์ ธรรมบุตร รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เป็นประธานพิธีสวนสนาม และปิดการฝึกนักศึกษาวิชาทหารประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารอำเภอวานรนิวาสทำการฝึกภาคปกติให้กับนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นปีที่ สาม เข้ารับการฝึกในห้วงวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักศึกษาวิชาทหารรับการฝึกจำนวน ห้าร้อยหกสิบหก นาย แบ่งเป็นชาย สี่ร้อยยี่สิบสอง นาย หญิง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นายมีผลการฝึกโดยเฉลี่ยคิดเป็นร้อยและเก้าสิบเอ็ดอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ได้ทำการฝึกอย่างมีประสิทธิภาพเป็นแนวทางเดียวกันเสริมสร้างความรู้ความสามารถด้านวิชาทหารมีความพร้อมที่จะรับใช้ประเทศชาติ ในฐานะกำลังสำรองที่มีคุณภาพของกองทัพยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ โดยรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ประธานในพิธีได้มอบประกาศเกียรติคุณให้กับหน่วยงาน ที่ให้การสนับสนุนการจัดการฝึกจำนวน สิบ หน่วยงานมอบรางวัลนักศึกษาวิชาทหารที่มีความเป็นผู้นำดีเด่นและมอบรางวัลยิงปืนคะแนนสูงสุดจากนั้นประธานในพิธีกล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติตนและกล่าวปิดการฝึกทีมประชาสัมพันธ์มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน
หายเหนื่อยแล้ว